สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าต๋อยจะมาแนะนำ ผักวอเตอร์เกรส เพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่า ผักวอเตอร์เกรส เขาบอกว่า กิน วันละใบ สามารถช่วยลดความดัน ที่เราเป็นอยู่ได้ แต่ให้กินทุกวันนะ วันละใบ วันละใบ เนี่ย วอเตอร์เกรส มันก็จะมีรสชาติจืดๆ ไม่ออกอะไร แต่เขาจะมีกรอบๆนะ เขาจะมีรสชาติจืด แล้วก็มีความกรอบ ก็กิน เป็นผักเคียงได้เพื่อนๆ กินกับแกง หรือว่ากินกับขนมจีนอะไรแบบนี้กินได้ วอเตอร์เกรส วอเตอร์เกรส ชื่อภาษาอังกฤษ กินรักษาโรคความดันได้เพื่อนๆ กินได้ทุกวัน วันละใบ วันละยอดก็ได้ ไม่ต้องวันใบหนึ่งมันน้อยไปเนาะ ถ้าเรากินแก้มกับแกงกับอะไรเป็นผักเหมือดแบบเนี้ย ใบเดียวมันก็ไม่พอ <laughs> เราต้องกินทั้งยอด ยอดหนึ่ง มันก็จะมีสัก 4-5 ใบใช่ไหม แล้วก็เด็ดสักยอดหนึ่ง แล้วก็เอาไปกิน กับแกงเผ็ด หรือว่าจิ้มน้ำพริกก็ได้ เนี่ย วอเตอร์เกรส ป้าต๋อยเอามาจากบ้านเพื่อน มันจะเป็นผัก พื้นๆ ธรรมดาธรรมดา หนอนมันก็กินใบกินอะไรเนาะ ก็คือมันปลอดสารพิษอะ ป้าต๋อยเอามา ป้าต๋อยกินไม่หมดเนี่ย ป้าต๋อยก็โยนโยนไว้ใต้โคนไอ้เนี่ย ใต้โคนผักชายา ผักชายาป้าต๋อยตัดหมดแล้ว นี่เดี๋ยวป้าต๋อยจะตัดให้หมดเลย ให้มันแตกใหม่ นี่กำลังแตกใหม่อยู่ มันแก่มากแล้ว ถ้าไม่ตัดก็จะพุ่มใหญ่ ป้าต๋อยก็เลยตัดมั่ง เอาวอเตอร์เกรสมาทิ้งไว้ใต้โคนผักชายา แล้วเขาก็ขึ้นได้ ป้าต๋อยได้เก็บกิน บางทีก็ลืม ถ้ามีผัก อยู่แล้วก็บางทีก็ลืมนะ ลืมกินวอเตอร์เกรสเนี่ย แต่ถ้านึกได้ป้าต๋อยก็จะเก็บไปกิน เพราะมันมีประโยชน์เพื่อนๆเนาะ เราก็พยายามอายุมากแล้วพยายามกินของที่ว่ามันมีประโยชน์ มันรักษาโรคที่เราเป็นได้อะ เราก็ต้องพยายามกิน วอเตอร์เกรส อันนี้ก็เริ่มจะแก่แล้ว ใบมันจะออกเหลืองๆ แต่นี่ อันนี้ก็ใบเขียวๆนี่ก็ยังอ่อน แต่อ่อนหรือแก่ก็กินได้นะ เขาก็ยังกรอบ ยังมีรสชาติ จืดๆ แล้วก็กรอบๆ เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นกินง่ายเพื่อนๆ ใครยังไม่มีก็หามาปลูกไว้นะ ผักดีมีประโยชน์จ้า กินรักษาความดันด้วย จะต้องพยายามกินให้ได้ทุกวัน ทำอะไรต้องทำให้สม่ำเสมอเนาะเพื่อนๆ มันถึงจะได้ผล ถ้าเรากินกินหยุดหยุดหายหายมันก็ไม่ได้ผลหรอก ยาก็เหมือนกัน กินต้องกินให้ตลอด ถ้ากินกินแล้วหยุดหยุดมันก็ไม่ได้ผล ฉะนั้นพยายามจ้า ของดีมีประโยชน์ วอเตอร์เกรส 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 หามาไว้เสีย ให้ดูชัดๆ ผักวอเตอร์เกรส ใบผักใบเขียว ก็เป็นผักสมุนไพรเหมือนกัน แต่ทำไมก็ชื่อภาษาอังกฤษไม่รู้ ผักดีมีประโยชน์เพื่อนๆ กินดี รักษาโรค โอเคนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ป้าต๋อยก็มาแนะนำให้ เพื่อนๆได้รู้ประโยชน์ของวอเตอร์เกรส จะได้หามาปลูกมากินนะเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า